และนี่คือ Glow Collagen Ampoule คูชชั่น ของ Atomy ค่ะ เพิ่มบำรุงเต็ม speed ทั้งจากทองคำคอลลาเจน และก็แอมพูลรับรองว่าออกข้างนอกอย่างสวยมั่นใจ แถมผิวได้รับการบำรุงด้วยนะจ๊ะ เพิ่มเติมด้วยเทคโนโลยีกระจายแสง 360 องศา ไม่ว่าจะซ้าย จะขวา หรือมุมตรง ก็ดูเปล่งประกายฉ่ำวาวสุดๆ